Have the sound of bird and have my sound from stomach too.
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน วันพามาอีกแล้ว ที่ทุ่งดอกเดซี่ โอ้ย สวยงามมากๆ เขาเป็นความงามช่วงหน้าร้อนในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ วันนี้วันมากับเพื่อนฝรั่งของวันด้วย พาเพื่อนมาเที่ยวที่นี่ ใครที่อยากตามมานะคะ ดูพิกัดในคอมเมนต์ เดี๋ยววันวางไว้ให้ ซึ่งได้แค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะคะ คลิปที่วันถ่ายทำวันนี้วันที่ สิบ มิถุนายนค่ะ น่าจะถึงกลางเดือนมิถุนายนนะคะ ช่วง midsummer ที่นี่ก็คือจะสวยมากๆเลย แล้วก็มันเป็นทุ่งกว้างแบบนี้ค่ะ ใหญ่มาก ไม่รู้กี่กี่ไร่นะคะ แต่ว่านู่นเลยสุดลูกหูลูกตาขาวไปหมดเลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ เดี๋ยวพาเที่ยวชมดูดอกไม้สวยๆ ดอกเดซี่ค่ะ บรรยากาศธรรมชาติและวิวชนบทของสวีเดน ส่วนตัวดิฉันเองชอบแบบนี้มากๆเลยค่ะ ไปทำงานในเมืองหลวง พอถึงวันหยุดจะหาสถานที่สวยๆที่เราสามารถปั่นจักรยานไปได้ การเดินทางด้วยจักรยานจะทำให้เราได้จอดทุกที่ที่เราอยากจอด วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ มีเพื่อนร่วมงานชาวฝรั่งเศสมาพักที่บ้าน แล้วก็มาเที่ยวด้วยกันค่ะ เป็นคนที่ชอบธรรมชาติในแบบเดียวกัน ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ชอบธรรมชาติแบบเดียวกันนะคะ และอยู่แบบชีวิตธรรมดาธรรมดาในแบบชนบทสวีเดนด้วยกันได้ ก็เชิญเลยจ้า มาช่วงไหนก็จะมีสถานที่สวยๆ รอรับแบบนี้เลยค่ะ วิวที่นี่สวยงามมาก เป็นทุ่งเดซี่ที่อยู่บนยอดเขาสูง เราจะมองเห็นมุมภูเขาล้อมรอบ รอบด้านรอบตัวของเรา และเพื่อนของเราก็ชอบธรรมชาติเช่นเดียวกัน เราเลยมีความสุขไปด้วยกันค่ะ ดูพิกัดสถานที่ตรงคำอธิบายใต้คลิปหรือในคอมเมนต์ได้นะคะ ดอกเดซี่จะบานที่นี่ทุกสองหรือสามปีไม่แน่ใจเลยค่ะ แต่ปีหน้าไม่บานเยอะแบบนี้แน่นอน เพราะติดตามดูที่นี่มาตลอด ห้า ปี เราได้ชมสองครั้งแบบนี้นะคะ เมื่อสามปีที่แล้วและปีนี้ค่ะ ถ้าใครอยากมาต้องถามพิกัดและถามว่าดอกเดซี่จะออกไหมในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ความงามแบบนี้จะอยู่กับเราในช่วงสั้นๆ แค่ สองถึงสาม อาทิตย์เท่านั้น ถ้าฝนตกมาหนักมากๆ ดอกเดซี่จะแก่เร็วและย่อยสลายเน่าเปื่อยไปอย่างรวดเร็วค่ะ เพื่อนมีความสุขกับการต้อนรับแขกของเรานะคะ พาขับรถชมวิวชนบท เราสองคนทำงานเป็นแม่บ้านโรงแรมที่เดียวกันค่ะ เราก็จะเหนื่อยจากงานและเหนื่อยจากความวุ่นวาย รถติดเยอะแยะ ผู้คนมากมายในเมืองหลวงนอร์เวย์ ได้มาพักผ่อนกับวิวธรรมชาติแบบนี้ เพื่อนถึงกับร้อง ว้าว ไปด้วยกันเลยค่ะ ทุกท่านที่รับชมอยู่เป็นอย่างไรบ้างคะ นี่ค่ะ เอลิซาค่ะ สวัสดีค่ะ Can you say
สวัสดีค่ะ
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 Yeah.
<laughs>
<laughs> เอลิซาทุกคนเคยเห็นนะ everyone can everyone have seen you in picking mushroom and blueberry before <laughs> and today we come to Daisy Park. Daisy, what we can say? Daisy Park Land, Daisy Land อู้
Land.
Daisy Land เลยนะคะ มันใหญ่และกว้างมากเลย หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ <laughs> เราเดินมาถึงยอดเขาเลยนะคะ ได้เห็นมุมสูงๆตรงนี้ คลิปที่แล้วยังเดินมาไม่ถึงตรงนี้นะคะ แต่วันนี้พาเดินมาให้ชม โอ้ เจอคาโมไมล์ด้วยค่ะ เดี๋ยววันจะให้ดูความแตกต่างของคาโมไมล์กับดอกเลดี้นะคะ นี่คือความสุขในมุมบ้านนอกสวีเดนของวันเองนะคะ วันจะเสาะหาทุกคน <laughs> เสาะหาว่าตรงไหนสวย แล้วก็พาทุกคนมาชม คือเรามีความสุขแบบนี้ เราก็อยากแชร์ให้คนที่ชอบในแบบเดียวกัน ได้ชมนะคะ ตรงนี้ที่วันเดินวันก็พยายามจะไม่เหยียบนะทุกคน ใครที่ดราม่าอย่าดราม่านะคะ วันถามสามีวันแล้วว่าเขาปลูกหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาไม่ได้ปลูกนะคะ ตรงนี้คือไม่มี มันมีเจ้าของนะคะ ทุกคน ถ้าเราเห็นเจ้าของเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่ว่าพยายามเดินหลีกเลี่ยงแบบที่เราไม่เหยียบ แล้วก็ มันจะมีพื้นที่ที่ว่างๆค่ะ ถ้าทุกคนเห็นตรงตรงหญ้าเราก็จะพยายามเหยียบตรงหญ้า แล้วก็เดินไปเร็วๆนะคะ มันก็คงไม่กระทบกระเทือนกับดอกไม้มากนะค่ะ แล้วก็เขาไม่ได้เอาไปทำประโยชน์ หรือทำอุตสาหกรรมจากดอกไม้ โอ้ยแดดออก เฮ้ย sunshine coming อะไร <laughs> อ่า แล้วก็ เราก็เลย <laughs> มาแบบมาเที่ยวได้ค่ะ มาเที่ยวได้ อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากมาเดี๋ยวปักหมุดให้ แล้วก็มาชมสดๆค่ะทุกคน วู้เฮ้ย <sighs> Look like I am princess in the uh, Daisy Daisy Land. Oh. เฮ้ย สวยมาก มันใหญ่มากทุกคน ฝั่งนู้นมันจะมีบ้านคนเราก็ไม่ได้เดินไปนะคะ I hope everyone will enjoy with this my clip. And so many person say, can I speak English and they can understand. This is uh, lady เออ no, it's a daisy. <laughs> It's daisy flower. It's daisy land. They grow up with the nature. Nobody uh plant. Nobody planet. It's not planet place. It's a natural place and it's come every two three year. It's not come every year because I follow here from five year ago. It's not every year to be full same like this. I think it's grow take time to grow up to be full land same like this about two or three year, and next year we will come again and I will show every guy how it's growing up. ก็วันบอกว่าที่นี่ไม่ได้เต็มแบบนี้ทุกปีนะคะทุกคนมันจะมีบางปีที่ไม่ออกดอกวันก็เลยคิดว่ามันน่าจะออกดอกเต็มพื้นที่แบบนี้ทุกสองหรือสามปี เดี๋ยวปีหน้าพามาดูอีกครั้งค่ะ มันไม่ได้เต็มแบบนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราออกมาเดินที่ถนนทางเดินแล้วนะคะ สวยงามมาก Do you like Elisa?
Yes, I love it.
So happy.
Just peaceful and relax.
Yes.
Some chamomile in my hands.
Yes. Ah, where is chamomile? You so you see in me?
That one.
Yes. ความแตกต่างของคาโมไมล์และเดซี่นะคะ ที่ใบเล็กๆของเขาค่ะ แยกให้ออกนะจ๊ะ Wow. You tall more than me.
What? <laughs> Because I'm up. <laughs>
<laughs>
Yeah, if I go down, I, I'm uh, smaller.
See?
Like, you see?
Okay, now I tall more than you.
<laughs>
<laughs> Oh my God.
Because you, I was thinking, because you told me Chodika,
Yeah, สวัสดีค่ะ is hi.
Soadika,
Yeah.
Mai,
Hi.
uh-uh. <laughs> And that's it. <laughs> So I was like, bye-bye now.
Bye bye.
I, I,
Easy, easy.
I didn't know I was
<laughs>
okay.
Same someone ask how can we sing in Thai language happy birthday? We just say happy birthday to you.
Oh yeah?
Yeah, we not have Thai language.
Okay.
When someone birthday, you just sing, ah, this is chamomile. Chamomile.
Oh yeah?
Different from daisy. Soon it will have somewhere full with chamomile. In Oslo they have two. No, it's not Oslo, it's Ski. Outside Oslo. นี่ค่ะเรามาเจอดงคาโมไมล์ท่ามกลางดอกเลดี้นะคะเลดี้เออดอกเดซี่ ดอกเดซี่จะเป็นก้านยาวๆก้านเดียวนะคะ แล้วดอกแบบนี้ ส่วนคาโมไมล์ใบจะเป็นใบหยิกๆคล้ายๆดอกดาวเรืองบ้านเรา แล้วก็ต้นจะเป็นลำต้น ดอกจะเป็นลำต้นแบบนี้ และดอกของคาโมไมล์เขาจะมีเกสรตรงกลางเป็นกลมๆค่ะ กลมๆ ดอกเกสรสีเหลืองตรงกลางจะใหญ่ มัน มันแยกดอกอะแยกไม่ค่อยออกนะคะทุกคนจ๋า แต่ว่าเราแยกที่ลำต้นค่ะ นี่คือคาโมไมล์ ส่วนดอกเดซี่คือ ใบจะเป็นแบบนี้ค่ะ บางทีก็จะเป็นลำต้นขึ้นมา แต่ใบจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเอาสองอย่างให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือคาโมไมล์นะคะ ใบจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเดซี่นะคะทุกคน แต่มันคือดอกที่ลักษณะคล้ายกัน แล้วบางทีก็จะไปคล้ายกับมาการเร็ตด้วยค่ะ เราโชคดีมากที่ได้เห็นทั้งคาโมไมล์และดอกเดซี่พร้อมกันนะคะ สำหรับคนที่ชอบดื่มชาทำชาก็จะเก็บคาโมไมล์ไปตากแดดไว้ทำชาค่ะ มอบให้กับทุกคนนะคะ กลางทุ่งดอกเดซี่มีคาโมไมล์ด้วยจ้า ดูความแตกต่างนะคะ คาโมไมล์หัวโล้นๆ ดอกจะร่วงๆ แต่ว่าเวลาโดนแดดตอนนี้คือเช้ามากแล้วอากาศหนาว ถ้าเขาโดนแดดกลีบของเขาก็จะบานเหมือนเดซี่ อันนี้เดซี่ค่ะ อันนี้คาโมไมล์ค่ะทุกคน และเราไปกันต่อ โอ้ย sunshine coming fantastic เราจะเห็นคลิปนี้ทั้งมืดทั้งสว่างนะคะ เพราะว่าบางครั้งพระอาทิตย์อยู่ในหน้าฝนนะคะ บางครั้งพระอาทิตย์บดแสงเนาะ เมฆบดแสงพระอาทิตย์ค่ะ จะมืดมืดนิดนึง แล้วก็จะสว่างอีกครั้ง ตอนนี้คือสว่างแล้วนะคะ ว้าว เราก็จะได้เห็นบรรยากาศสวยมากทุกคนจ๋า ดูธรรมชาติที่ชนบทตรงนี้นะคะ วิวบ้านนอก ดูสองข้างทางของเขาค่ะ เส้นทางจักรยานของวันนะคะ จะเป็นแบบนี้ มีดอกลูพิน ดอกไม้หลายชนิดขึ้นสองข้างทางค่ะ และถนนก็ยังเป็นถนนเรียกว่าถนนลูกรังค่ะ กับอีกฟากหนึ่งก็คือ อุ้ย so full เต็มไปด้วยดอกเดซี่ <laughs> It's a we cannot see the road, it's only daisy here. และมีผู้ชายเก็บดอกไม้รอเราค่ะ เดี๋ยวเราไปแอบดูนะคะ โอ้ นี่ค่ะ มีคนเก็บดอกไม้รวมทุกอย่าง โอ้ so so sweet color with the pink.
Summer.
โอ้
Summer, summer, summer.
ตรงนี้จะเป็นทุ่งลูพินนะคะ แต่ว่ามันเริ่มแก่ไปแล้วค่ะ มีคนเก็บดอกไม้รอเรา น่ารัก วันไม่ค่อยกล้าเก็บค่ะ วันจะเกรงใจ แต่ถ้าฝรั่งเก็บให้ ชัวร์ว่าเก็บได้นะคะทุกคน น่ารักมากเลย มอบให้ค่ะ มอบให้ทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่แจกันกัน สวยงามมาก ในมุมสูงของด้านหลังนะคะ เมื่อเช้าฝนตกหนักมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยเราก็เลยเห็นสีเขียวๆ พร้อมกับมากับเพื่อนสนุกกันใหญ่เลย สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ถือว่าเป็นการชาร์จแบตชาร์จพลังงาน และหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับกับคลิปนี้นะคะสำหรับสำหรับวันนี้วันกับเอลิซาต้อง bye bye ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye
Bye bye.